สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงถ้อยคำแห่งกำลังใจ วันละบทนะคะ วันนี้จะเสนอคำว่า <laughs> ไม่มีคำว่าง่ายสำหรับชีวิต บทเรียนบางอย่างบางครั้งก็ทำให้เราแทบยืนไม่ไหว หรือบางทีก็ทำให้เราหกล้มนะคะ ล้มคว่ำไม่เป็นท่า แต่มันก็คือชีวิตเรา จะแบบไหนเราก็ต้องสู้ สู้ไหมคะ สู้นะคะ คนที่เป็นผู้ให้มักได้รับสิ่งตอบแทนเสมอ อย่างน้อยก็ต้องให้ความรัก และความชื่นชมจากผู้อื่น เปรียบเสมือนผลักน้ำออกไปจากตัว น้ำก็ยิ่งจะไหลเข้ามา แต่คนที่มีแต่ความโลภอยากได้จากผู้อื่น กลับต้องเป็นผู้สูญเสีย ไม่ได้รับแม้แต่ความรักและความศรัทธา เปรียบเสมือนคนที่พยายามวักน้ำเข้าหาตัว น้ำก็ยิ่งไหลออกนะคะ